มาในส่วนของการแก้ปัญหาหนี้กยศกันบ้างนะคะ กระทรวงยุติธรรมได้เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแก้ปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ภายหลังการแก้ไขกฎหมายใหม่กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ให้มีผู้ที่มีภาระหนี้ของกระทรวงยุติธรรมด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยและเบี้ยปรับพร้อมปลดลูกผู้ค้ำประกันทันทีนะคะ หากผู้ลูกหนี้เข้าลงทะเบียนปรับโครงสร้างหนี้ ปรับระบบการให้บริการใหม่ และทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้มีการสั่งการเดินหน้าแก้ไขปัญหาช่วยผู้กู้ยืมกยศในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ด้านนายกูเฮงยาวอฮัสซัน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งได้มีการเดินทางมาร่วมพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มีภาระหนี้กยศหลังได้เข้าร่วมลงทะเบียนปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ที่บ้านพิพิธภัณฑ์โกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลา พร้อมกับชี้แจงนโยบายในการช่วยเหลือผู้ที่มีภาระหนี้กยศโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีจำนวนกว่า 100,000 คน ให้เข้าแสดงตัวปรับโครงสร้างหนี้หรือหารือเพื่อหาทางออกร่วมกัน
ในขณะที่หนึ่งในลูกหนี้กยศก็บอกนะครับว่าโครงการดังกล่าวนี้ถือว่าดีมาก เพราะว่าช่วยลดความเครียดจากที่ต้องแบกรับหนี้กยศในห้วงที่ตนเองตกงานและไม่มีรายได้ แต่เมื่อได้มาลงทะเบียนแจ้งปรับปรุงโครงสร้างหนี้ปรากฏว่า จากเดิมที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยหลักพันตอนนี้จ่ายน้อยลง จึงถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้ผู้ที่ลำบากมีทางออก และได้มีโอกาสใช้หนี้กยศด้วยครับ